Thetree Tofu Light RGB ไฟถ่ายภาพพกพาเติมแสงสุดนุ่มสำหรับมือถือและกล้องทุกชนิด เคยไหม ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปตอนกลางคืน แล้วหน้ามืด สีเพี้ยน หรือไม่สว่างพอ ตัวช่วยใหม่ของสายคอนเทนต์มาแล้ว Thetree Tofu Light RGB ไฟถ่ายภาพพกพาเล็กแต่แรง ช่วยให้ทุกช็อตของคุณสว่าง ใส และดูโปรทันที Tofu Light รุ่นนี้ออกแบบมาให้พกพาง่าย น้ำหนักเบาเพียงไม่กี่กรัม มีรุ่นให้เลือกทั้ง 3 สี และรุ่นสีเต็ม RGB จะถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอก็เลือกโทนแสงได้ตามใจ ตัวไฟให้กำลังสูงถึง 6 วัตต์ พร้อมปรับอุณหภูมิสีได้ทั้งโทนอุ่นและโทนเย็น ติดได้ทั้งมือถือและกล้อง DSLR ด้วยระบบแม่เหล็กดูดแน่น กับคลิปหนีบอเนกประสงค์ รุ่นสีเต็มยังมาพร้อมหน้าจอดิจิตอลแสดงค่าแสงแบบ HD ใช้งานง่ายสุดๆ ไม่ว่าจะไลฟ์สด ถ่ายรีวิวสินค้า หรือถ่ายเซลฟี่ ก็ยังแสงสวยนุ่มไม่แสบตา เหมือนมีสตูดิโอส่วนตัวอยู่ในมือ ถ้าคุณกำลังมองหาไฟถ่ายภาพพกพาที่ทั้งสว่างนุ่มและคุ้มค่า แนะนำเลย Thetree Tofu Light RGB ใช้งานง่ายพกสะดวก แถมถ่ายออกมายังไงก็ดูดี กดดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย